แพรวพราวแสงทอง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับประชันกับหมอลำใจเกินร้อยสองวงนะครับอยู่ที่แยกห้วยปราบบ่อวินเด้อแม่บรรยากาศข้างหน้านะครับ
นะครับพี่น้องครับก็ยังมีผู้สนับสนุน
อายมาแล้ว
เจลครีมสีจันทร์นะครับที่เราเห็นอยู่ในจอ LED
อันนี้บรรยากาศหลังเวทีเดี๋ยววันนั้นพาสิพาเรา
ขอบคุณพี่นนท์ที่เลี้ยงน้ำ
โอ้ยขอบคุณครับ กำลังวันนี้ไลฟ์อยู่ที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
นี่ไล่ไกลยังไงครับคนปูสาดได้เป็น
เต็มเหมือนเนาะคนหลาย
ก็ได้ไล่อยู่แถวๆไหน
เออซูมเอาพี่น้องอดตลับครับตานอนเบิงเอาเด้อ
เดี๋ยวเราจังหน่อยก็ออกไปแล้วครับ
นะครับ
หาเจ้าภาพขึ้นเปิดงานผม
เราถ้าจะไลฟ์ที่เพจคณะนะครับชมฟรี เนาะ
ชมฟรีครับ
ชมฟรี ไลฟ์ที่เพจคณะนะครับ
อยากเสียเงินกับคนไม่ผมก็ได้
ปื้ น้องทัดน้องทัด อุ้ย นะครับขอบคุณครับขอบคุณ พร้อมหรือยังเจ้าภาพจะมาเปิดงานแล้ว แต่งหน้าแล้ว เปย์หรือยังอุ้ยบุคคลนี้แต่งหน้าเปย์มากเลย เปย์เวอร์
แต่งหน้าแต่
สวยมากสวยมาก แหละ บรรยากาศหลังเวทีนะครับอุ้ยสวัสดี903ท่านสวัสดีบ้านหลังนี้จ้ากินข้าวไป แซ่บบอผัดดอกหอม
ผัดดอกหอมใส่เครื่องในไก่อร่อยมากค่ะ
มือศิลาบหมูให้กิน พรุ่งนี้สู้ๆค่ะพร้อมแล้ว สวัสดีข้าวสวย
สวัสดีค่ะ
คือยังบ่ทันแต่งหน้าอยู่
เวลาปกติค่ะ
เวลาปกติวะ <laughs> สวัสดีหมอนาง ทำคือมาอาศัยบ้านเขาเนี่ย ฮะ แต่งหน้าแล้วฮะ สวัสดีเป็นน้องเมย่า
สวัสดีค่ะ
พร้อมหรือยังลูก
ให้คะแนนเต็มร้อยให้ตัวเอง200เลย
โอ้ย มา สวัสดีพระเอกดาวรุ่งพุ่งลงเหว
สวัสดีครับ
นี่คือบอกบ้านออกเฮียนออกซ่านน้ำมู โอ้ย นึกว่าพระเอกโมด พระเอกโมดอยู่ใส
เต้น
อยู่เต้นตี แต่งหน้าเราตี
เรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อ
ไปออนทัวร์กรุงเทพแล้วฝากพระเอกดาวลุงพุงลงเหี่ยวน้ำเด้อพี่น้อง เอาคือกินข้าวแยกกัน เดี๋ยวมายามทางนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้กินข้าวแบบพ่อแม่ลูก
จ้า
อันนี้พ่อแม่อันนี้ลูกค่ะ
อันนี้อุ้ยไม่ใช่
โอ้
<laughs>
ยืมหน่อยจัดไปสักก่อน
ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงจะใส่บ่คือกันครับพี่น้องแล้วก็จะจัดเป็นระบบระเบียบนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ สะดวกในการ เนี่ยพี่น้องเพื่อนก็จะจัดไว้จังซี่นะครับ กินข้าวแรงหรือยัง บานนน้องแมงโก้ยังอยู่บ่น้องแมงโก้ผู้ใดเนาะจาก ต่างประเทศนะครับ ดูแลรักษาก็จะมีลังนะครับแม่จะมีลังเก็บ นะครับแต่ละ อุปกรณ์ โดยเฉพาะขนนกนะครับเขาสิรักษาแบบ เขาสิรักษาแบบดี ไหว้พระพี่น้องไหว้พระวันนี้มีไลฟ์สดนะครับที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ
2 3 4ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบนอบน้อมต่อพระภูมิเจ้า สามเณรทุกองค์